ครับก็สวัสดีนะครับพบกับผมอาจารย์ธนบดีนะครับกับรายวิชาแนวคิดและการสร้างสรรค์ศิลปกรรม แล้วก็วันนี้เราจะมาในหัวข้อเรื่องจบปัญหาสมองตันนะครับ ให้เราแบบว่ามีแนวคิดว่าเวลาเราจะสร้างงานศิลปะชิ้นหนึ่งเนี่ยเราจะมีไอเดียคิดยังไงนะครับ ไปเริ่มกันเลย ก็มาเกริ่นก่อนนะครับว่าความคิดสร้างสรรค์ต้องบอกว่าเรื่องของความคิดสร้างสรรค์เป็นอะไรที่วัดกันได้ยากครับว่าไอเดียนี้มันดีหรือไม่ดีเพราะมีหลายอย่างมาให้วัดมากเกินไปตอนเด็กเราคิดไปเรื่อยเปื่อยว่าไม่จำเป็นต้องมีผลกระทบอะไรมากเราก็คิดได้เรื่อยๆใช่ไหมครับแต่พอเวลาเราทำงานเรามีเรื่องของต้นทุนภาพลักษณ์ของแบรนด์ จริตความชอบของลูกค้าและความเป็นไปได้จริงมันก็มาตีกรอบทำเอาคิดไอเดียไม่ออกนะครับ หรือไม่อยากจะคิดอะไรเพราะไอเดียที่เราคิดขึ้นมามันไปไม่สุดดั่งใจหวัง ดังนั้นวันนี้เราเลิกวางกรอบแล้วเราลองมาคิดให้มัน ไหลๆเหมือนตอนเด็กๆดีกว่าครับว่า พอมันไม่มีกรอบปุ๊บแล้วเนี่ยเราจะคิดไอเดียอะไรออกมาได้บ้างนะครับ หนึ่งนะครับก็ ปล่อยสมองไหลลื่น เลิกคิดถึงกรอบต่างๆให้คิดไอเดียไม่ออก อย่างที่บอกครับว่าถ้ามี deadline หรือว่ากฎเกณฑ์อะไรมามากเท่าไหร่ความคิดสร้างสรรค์ยิ่งไม่ออกว่าเวลาเราคิดไอเดียจะทำแบบนี้ก็ติดที่ลูกค้าไม่ชอบหรือจะทำ CI ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็มีกรอบมาใช่ไหมครับทีนี้เราลองมาเปลี่ยนเป็นแบบ free fall คือเรามา หาเวลาให้ตัวเองสัก 10-15 นาทีเพื่อคิดอะไรที่มันเรื่อยเปื่อยโดยที่ไม่มีอะไรมาจำกัดนะครับจะช่วยให้สมองเราเนี่ยเปิดกว้างได้ฝึกคิดไอเดียแบบตามใจฉันสบายอารมณ์ เพราะงั้นวันนี้เราลองมาคิดว่าถ้าวันนี้ฉันเป็นเจ้าของแบรนด์เนี่ยฉันจะทำแบบนี้แบบนี้นะครับเป็นต้น2นะครับจับเวลาบ้างอย่าปล่อยไหล เข้าใจครับว่า deadline ส่งงานก็คือการจับเวลาอย่างหนึ่งแต่มันไม่เหมือนกันครับเพราะการจับเวลานี้มันไร้การกดดันแบบการส่งงานดังนั้นคุณที่ฝึกบริหารกล้ามเนื้อสมองพยายามอย่าปล่อยไหลยาวๆให้ลองจับเวลาดูว่าภายในระยะเวลา 10-15 นาที ภายในระยะเวลา 10-15 นาทีเนี่ยเราให้ตัวเองเราสามารถคลายไอเดียออกมาได้กี่แบบ แล้วก็ทำออกมาเรื่อยๆครับ 3 พยายามเน้นที่ปริมาณของไอเดียอย่าเพิ่งเน้นคุณภาพ อย่างที่บอกครับเวลาเราฝึกไอเดียต่างๆพอมันไม่มีกรอบอะไรแล้วให้เราเริ่มนึกถึงปัญหาที่ต้องแก้ แล้วลองคลายสิ่งที่คิดว่าจะแก้ปัญหานั้นออกมาแบบไม่ต้องคำนึงว่ามันจะดีหรือไม่หรือว่าถ้ามันดีจริงหรือเปล่าพยายามเน้นที่ปริมาณให้มากอย่าเพิ่งเน้นคุณภาพหลังจากนั้นเราค่อยมาดูไอเดียว่า ไอเดีย A เนี่ยถ้ามารวมกับไอเดีย G และ X แล้วออกมาจะเป็นไอเดียอีกแบบยังไงอาจจะเป็นไอเดียที่มีคุณภาพภายหลังก็ได้ครับ 4 ฝึกคิดไอเดียให้อะไร ในทุกๆวัน ความต่างระหว่างครีเอทีฟที่มี passion กับการคิดไอเดียครีเอทีฟจบใหม่หรือสายงานอื่นๆสิ่งที่เจอก็คือครีเอทีฟเก่งๆเนี่ยเขามักจะคิดไอเดีย เวลาเขาไปเจออะไรมาอย่างเงี้ยเขาจะดูว่า สิ่งเนี้ยมันน่าเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับอย่างเช่นเวลาเห็นคนสะดุดล้มเนี่ยพี่ครีเอทีฟเหล่านี้เขาจะคิดแล้วว่า ถ้าเขาเจอเจ้าของแบรนด์เนี้ยเขาจะเข้ามาสปอนเซอร์ทางเท้าตรงนี้หลังจากนั้นก็ไปจับมือกับอีกแบรนด์หนึ่งเพื่อทำสิ่งนั้น ทำให้เป็นเรื่องสนุกครับแล้วก็ไหลลื่นกับบทสนทนาเวลาเขา คุยกับเพื่อนหรือเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะมีความแบบว่าเป็นงานโฆษณาไปซะทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาเจอ ad ข้างทางตามถนนก็ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ 5ลองมองสิ่งเดิมในมุมมองใหม่ๆบ้าง อีกวิธีหนึ่งในการคิดนะครับก็คือในกรณีคุณไม่สามารถเดินไปไหนได้หรือโยกย้ายโต๊ะทำงานได้ก็คือลองมองสิ่งเดิมๆรอบตัวเพื่อหาวิธีใช้งานของสิ่งนั้นให้ในมุมมองใหม่ๆเช่น แก้วน้ำเก็บความเย็นที่ปกติใส่แต่น้ำนะครับแต่ลองคิดดูว่าถ้ามาทำเป็นอย่างอื่นอ่ะมันจะเป็นแบบไหนได้บ้าง แล้วเราก็ลองจับเวลาสัก 2-3 นาทีเนี่ยในการเค้นว่าแก้วน้ำเก็บความเย็นนั้นทำอะไรได้บ้าง ให้ได้มากที่สุด ต่อไปข้อที่ 6 อ่านหนังสือเพิ่มขึ้นเวลาคิดไอเดียไม่ออก เวลาเราคิดไอเดียอะไรไม่ออกเนี่ยเราก็จะเข้าไปหาในแพลตฟอร์มต่างๆเช่น Pinterest ดู YouTube ดูหนังดูนู่นนี่เพื่อคิดหาไอเดียใหม่ๆเข้ามาในการทำงานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการช่วยให้เราแบบคิดไอเดียได้นะครับผม ก็จบแล้วนะครับกับ หมดปัญหาสมองตันไอเดียทั้ง6แบบ ให้เราลองไปฝึกใช้ฝึกคิดกันดูนะครับแล้ววันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ